สวัสดีครับ พบกับช่องบ่าวแคงพากินคือเก่าครับ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะครับผม วันมื้อนี้ครับ มีงานกฐินครับผม แห่กฐินครับ บ่าวแคงจะเก็บบรรยากาศการแห่กฐินภาคอีสานเป็นอย่างไรครับผม คือกันบ่ครับภาคอื่นครับผม ก่อนมาเบิ่งคลิปพิเศษของบ่าวแคงครับ ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ และกดกระดิ่งให้บ่าวแคงหน่อยเด้อครับผม เอาครับพี่น้องครับ มาเบิ่งบรรยากาศการแห่กฐินทางบ้านบ่าวแคงมันเป็นอย่างไรครับผม ไปเบิ่งเลยครับผม เบิ่งบรรยากาศนะครับพี่น้อง ครับ จะมีคนถือเงินครับผม เดินนำหน้าสองคนครับผม เป็นผู้หญิงครับ ถือเงิน เป็นประเพณีทางบ้านบ่าวแคงครับ มันคือกันบ่ครับ แห่กฐินบ้านอื่นๆ ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยครับผม ประเพณีการแห่มันคือกันบ่ครับ ต้องขอโทษขออภัยเด้อที่บ่มีเสียงเพลงเสียงหยังครับ พอดีบ่าวแคงย้านติดลิขสิทธิ์นะครับผม ก็เลยปิดเสียงเพลง ใช้วิธีพากย์เอา เบิ่งบรรยากาศเอาครับผม ต้องขอโทษขออภัยเด้อครับผม นี่ครับ จะมีไม้กวาด กวาดถนน ที่กวาดถนนคือเป็นธรรมเนียมโบราณโบราณครับผม กวาดสิ่งบ่ดีออกไป ให้สิ่งดีๆเข้ามาครับผม เข้ามาในหมู่บ้านครับ การแห่ต้นกฐินครับผม เป็นประเพณีโบราณโบราณ คือกันบ่ครับผม ต่างหมู่บ้านคือกันบ่ครับ คอมเมนต์ นี่ครับ คนหลายคัก มาแห่กฐินครับผม มาเด้อ มันเอาบุญนำกันครับผม ไผเบิ่งคลิปนี้ก็มาเอาบุญนำบ่าวแคงเด้อครับ บ่าวแคงจำเป็นต้องปิดเสียงรถแห่ไปครับผม ย้านติดลิขสิทธิ์นะครับผม เพราะเพิ่งเปิดช่องใหม่ บ่อยากให้ติดหยังครับผม ก็เลยปิดเสียง ใช้วิธีพากย์เอาครับผม ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่ๆน้องๆ สู่ผู้สู่คนครับ ที่บ่มีเสียงเพลงเสียงหยังครับ เพราะบ่าวแคงไม่แน่ใจว่ากฎยูทูบมันจะให้ผ่านบ่ ถ้ามีเสียงเพลงเข้าครับ เห็นบางคนบอกว่าอย่าให้มีเสียงเพลงเข้าในยูทูบครับ บ่าวแคงเลยใช้วิธีปิดเอา เดี๋ยวให้พี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศว่าชาวบ้านม่วนขนาดไหนครับ รำเต้นรำกันครับผม รถแห่ม่วนคักอีหลีครับ แห่กฐินเข้าวัดครับผม บ่าวแคงก็อยากเต้นคือกันครับ แต่คาแต่ถือกล้องอยู่ บ่มีไผถือกล้องให้ครับ คาแต่เฮ็ดคลิปอยู่ครับผม บ่มีไผถือกล้องให้ เลยบ่ได้เต้น บ่ได้ม่วนนำเขาครับผม อยากม่วนนำอยู่ครับ ก็เลยต้องมาถ่ายคลิปให้พี่ๆน้องๆเบิ่งในช่องบ่าวแคงครับผม มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดคลิปกินเด้อพี่น้อง มื้อนี้เฮ็ดคลิปแห่กฐินเข้าวัดครับ เบิ่งประเพณีแต่ละบ้านเป็นจั่งใด บ้านบ่าวแคงเป็นจั่งใด ให้พี่น้องได้มาเบิ่งกัน ชาวบ้านได้ม่วนกัน ม่วนเอาบุญครับ ม่วนเอาบุญ เฮ็ดบุญนี่มันมีความสุขตั๊วละพี่น้อง ได้เฮ็ดบุญนี่ครับ มีความสุข ม่วน ถือว่าได้เฮ็ดบุญกัน มาครับ มาเบิ่งนำกันครับ มาเอาบุญนำกันครับ พี่ๆน้อง คนที่เบิ่งบ่าวแคง คนที่ติดตามบ่าวแคง มาเอาบุญนำกันเด้อครับพี่น้องครับผม สู่ผู้สู่คนนะครับผม เอาบุญกฐินนำกันครับ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษที่บ่าวแคงเฮ็ดขึ้นมาครับผม เพื่อพี่ๆน้องและบ้านบ่าวแคงครับผม เฮ็ดกฐิน เอากฐินเข้าวัด เฮ็ดจั่งใดครับ มีความสุขตั๊วละพี่น้อง ได้แห่กฐิน ได้เฮ็ดบุญ มีความสุขตั๊วละครับ พอมีความสุขก็ม่วนชื่นไปจั่งซี้แหละครับพี่น้องเอ้อ เบิ่งครับ ต้นเงินกำลังแห่รอบโบสถ์ครับพี่น้อง แห่รอบโบสถ์สามรอบ ก็เอากฐินขึ้นบนโบสถ์มาทอดครับผม ทอดกฐินครับ หมู่เขาเอิ้นอย่างไรนะครับ แต่บ่าวแคงเอิ้นทอดกฐิน แต่เอิ้นบ่ถูกต้องขอโทษขออภัยเด้อครับพี่น้องครับ ผม ขอบคุณหลายๆเด้อครับ ที่พี่ๆน้องๆมาเบิ่งคลิปนี้ครับ ขอบคุณหลายๆครับ โอกาสหน้าพ้อกับบ่าวแคงใหม่ครับ